ผลการดำเนินงานศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม จังหวัดมหาสารคามสาขาอำเภอแกดำ ข้อมูลทั่วไป อำเภอแกดำแบ่งเขตการปกครองออกเป็น ห้า ตำบล แปดสิบแปด หมู่บ้าน สอง เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล สี่ แห่ง สถานีตำรวจภูธร หนึ่ง แห่ง โรงพยาบาลประจำอำเภอ หนึ่ง แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เจ็ด แห่ง มีประชากร สองหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบแปด คนแยกเป็นชาย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบแปด คน หญิง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย คน มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดห้า ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งแสนสามพันสี่ร้อยยี่สิบห้าจุดห้า ไร่ ข้อมูลสถานการณ์ปัญหายาเสพติด สถานการณ์ปัญหายาเสพติดในพื้นที่อำเภอแกดำ อำเภอแกดำมีพื้นที่รอยต่อติดกับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม และอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด ทำให้มีการนำยาเสพติดเข้ามาจากอำเภอใกล้เคียงจากการจับกุมทราบว่าในพื้นที่อำเภอแกดำมีการแพร่ระบาดยาเสพติดประเภทยาบ้า เพราะราคายาเสพติดในปัจจุบันมีแนวโน้มถูกลง หาซื้อได้ง่าย ปัญหายาเสพติดในพื้นที่อำเภอแกดำอยู่ในระดับปานกลาง การดำเนินโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม จังหวัดมหาสารคามสาขาอำเภอแกดำ ศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมในพื้นที่อำเภอแกดำมีจำนวน เจ็ด แห่งได้ดำเนินการฝึกอบรมโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจำนวนหนึ่งรุ่นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ถึง ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดไพศาลศักดาราม หมู่ที่ สอง ตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม มีผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมจำนวน ห้าสิบ คน การติดตามผู้ผ่านการฟื้นฟูสภาพทางสังคมตามโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม จังหวัดมหาสารคามสาขาอำเภอแกดำ ได้แต่งตั้งชุดปฏิบัติการตำบลในการติดตามดูแล และช่วยเหลือผู้ผ่านการฟื้นฟูอย่างต่อเนื่อง และกำหนดสถานที่รายงานตัวผู้ผ่านการฟื้นฟูสภาพทางสังคมอย่างต่อเนื่อง โดยติดตามเป็นระยะเวลา ห้า ปี หลังจากที่ผ่านการบำบัดฟื้นฟู มีการประชุมคณะทำงานติดตามระดับตำบล หมู่บ้านรวมกับคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกัน และปราบปรามยาเสพติดเป็นประจำทุกเดือนโดยข้อมูลการติดตามช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม จังหวัดมหาสารคามสาขาอำเภอแกดำประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ หนึ่ง ผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูจำนวน ห้าสิบ คน สอง มีพฤติกรรมเลิกใช้ยาเสพติดจำนวน สามสิบสี่ คน สาม มีแนวโน้มกลับไปใช้สารเสพติดอีกจำนวน หก คน สี่ ไม่พบตัวจำนวน สอง คน ห้า ถูกจับกุมดำเนินคดีจำนวน แปด คน หก ขอรับการช่วยเหลือ ด้านการให้คำปรึกษาด้านการประกอบอาชีพจำนวนหนึ่งราย ด้านการให้คำปรึกษาด้านการศึกษาจำนวนหนึ่งราย Best Practice การขับเคลื่อนติดตามดูแลผู้ผ่านศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม และผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้สารเสพติด โดยกองทุนปันสุขบรรเทาทุกข์ชาวแกดำ ปัจจุบันมีเงินกองทุนปันสุขจำนวน สี่แสนสามหมื่นเก้าพันห้าสิบสามจุดศูนย์สาม บาท โดยการระดมทุนและการรับบริจาคดังนี้จากกิจกรรมโครงการนุ่งผ้าไทยไปทำบุญปันสุขบรรเทาทุกชาวแกดำระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนกันยายน สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่อำเภอแกดำจำนวนสัปดาห์ละสองวัน รวมจำนวน ห้าสิบสอง วัด การบริจาคผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านของผู้มีจิตศรัทธา เช่นเจ้าภาพงานศพงานวันเกิด เป็นต้น การดูแลผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้สารเสพติด และติดตามผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม จังหวัดมหาสารคามสาขาอำเภอแกดำ โดยกองทุนปันสุขบรรเทาทุกข์ชาวแกดำ ผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้สารเสพติดเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สามสิบเก้า รายได้รับการติดตามดูแล และบำบัดฟื้นฟูดังนี้ ผู้ป่วยสีแดงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เจ็ด รายปัจจุบันเหลือ หนึ่ง ราย ผู้ป่วยสีเหลืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน แปด รายปัจจุบันเหลือ ห้า ราย ผู้ป่วยสีเขียวปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ยี่สิบสี่ ราย ปัจจุบันเหลือ เจ็ด ราย ผู้ป่วยสีขาวปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่มีปัจจุบันจำนวน ยี่สิบห้า ราย เสียชีวิต หนึ่ง ราย คงเหลือ สามสิบแปด ราย การเยี่ยมติดตามโดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขทีมปกครองและตำรวจในเคสที่เสี่ยงก่อความรุนแรง ผู้นำชุมชนอสมร่วมติดตามเยี่ยมกำกับการรับประทานยา การไปตรวจตามนัด การเยี่ยมเสริมกำลังใจทั้งผู้ป่วยและญาติ และลงบันทึกในสมุดเยี่ยมส่งรายงานผล เข้ากลุ่มไลน์ประจำตำบล ครบทุกราย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยกลุ่มสีแดงเยี่ยมทุกวัน สีเหลืองเยี่ยมสามวันต่อครั้ง สีเขียวเยี่ยมสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง และกลุ่มสีขาวเยี่ยมเดือนละหนึ่งครั้ง กองทุนปันสุขบรรเทาทุกข์ชาวแกดำอนุมัติซื้อสิ่งของออกเยี่ยม เพื่อให้กำลังใจรายละ สองร้อย บาท การใช้กองทุนปันสุขบรรเทาทุกข์ชาวแกดำขับเคลื่อน และสนับสนุนในการนำส่งผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงต้องรักษาต่อที่โรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์จังหวัดขอนแก่นรายละ สามพัน บาท Best Practice การติดตามผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดมหาสารคาม สาขาอำเภอแกดำ โดยกองทุนปันสุขบรรเทาทุกข์ชาวแกดำ ติดตามและเยี่ยมเยือนผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูรายนายสรขีทองภู บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม จังหวัดมหาสารคามสาขาอำเภอแกดำ
ผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ข้อมูลทั่วไป บ้านหนองแวงหมู่ที่ สิบสอง ตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม มีจำนวนครัวเรือน เจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือน มีประชากรจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบห้า คน มีนายชาญชัยทัพศรีรักษ์เป็นผู้ใหญ่บ้าน ผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านยั่งยืน ตามตัวชี้วัดหมู่บ้านยั่งยืนจำนวน แปด ข้อ สิบหก กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง ด้านที่อยู่อาศัย ทุกครัวเรือนมีที่อยู่อาศัยมั่นคงแข็งแรงมีส้วมถูกสุขลักษณะ สอง ด้านความมั่นคงทางอาหาร ครัวเรือนมีการปลูกพืชผักสวนครัว บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง จนเป็นวิถี และคณะกรรมการหมู่บ้านมีการจัดสรร ขอบสนองแวงเป็นพื้นที่ปลูกผักหนองนี้มีรักปลูกผักแบ่งปัน โดยมีคณะต่างๆเข้ามาศึกษาดูงานเป็นประจำ สาม ด้านความสะอาด หมู่บ้านร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาบริเวณพื้นที่รอบหมู่บ้าน เป็นประจำสม่ำเสมอทุกเดือน หลังจากการประชุมประจำเดือน ทุกครัวเรือนมีการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการคัดแยกขยะต้นทางเพื่อจำหน่ายให้กับผู้มารับซื้อของเก่า สี่ ด้านความสามัคคี หมู่บ้านได้แบ่งการบริหารเป็นคุ้มบ้านจำนวน ห้า คุ้ม โดยมีหัวหน้าคุ้มเพื่อดูแลช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกัน ห้า ด้านความร่วมมือ หมู่บ้านมีการประชุมพบปะกันเป็นประจำทุกเดือน โดยหัวหน้าคุ้มนำปัญหาของแต่ละคุ้มเข้าที่ประชุมหารือ และแนวทางการแก้ไขปัญหาของหมู่บ้าน โดยร่วมพูดคุยร่วมปรึกษาร่วมทำร่วมรับผลประโยชน์ หก ด้านการปฏิบัติตามหลักศาสนาประเพณีวัฒนธรรม และการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ บ้านหนองแวงมีวัดสถิตคงคาวรารามเป็นศูนย์รวม ยึดเหนี่ยวจิตใจ ของชาวบ้าน ในการสร้างความสามัคคีตลอดจนประเพณี ยี่สิบสอง คลอง สิบสี่ และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้านเป็นประจำทุกเดือน เจ็ด ด้านความมั่นคงปลอดภัย ทีมอสมให้บริการช่วยดูแลด้านสุขภาพในครัวเรือน สอดส่องดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน ไม่ให้ติดยาเสพติดโดยกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ส่งเสริมการแข่งขันกีฬาในการแก้ไขปัญหายาเสพติด แปด ด้านการมีน้ำสะอาดสำหรับใช้ในการอุปโภคและบริโภค ทุกครัวเรือนมีน้ำสะอาดสำหรับใช้การอุปโภคและบริโภค ตลอดจนมีการดูแลรักษาหนองน้ำหนองแวงให้สะอาดเพื่อใช้ในการรดพืชผักสวนครัว โดยมีกฎชุมชนเข้มแข็งไม่ให้นำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดลงในสระหนองแวง
ขอขอบพระคุณท่านณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เสียสละมาเยี่ยมชม และให้กำลังใจบ้านหนองแวงหมู่ที่ สิบสอง ตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ขอบพระคุณครับ